สวัสดีครับ มาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลนกับช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลนนะครับ วันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับ ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อเดียวกันเลยครับ พอดวอล์กอโลนนะครับ ฝากไปกดติดตามด้วยนะฮะ ทั้ง 2 ช่องทางนี้เลยนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่อยากจะให้ช่วย support กันนะครับ ก็ ถ้าเห็นโฆษณามันขึ้นนะครับในช่องทางการดู YouTube นะครับ รบกวนนะครับ อย่าไปกดข้ามมันนะครับ ยังไงปล่อยผ่านไปนะครับ มาแป๊บๆไม่ถึง 1 นาที เท่านั้นเองนะครับ ช่วย support ตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยที่ข่าวแรกเนาะก็ <coughs> อันนี้ต้องบอกนะครับว่า ในการเปลี่ยนผ่านนะมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ลิเวอร์พูลของเรานะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนผ่านในยุคที่เปลี่ยนเป็นโค้ชที่ชื่อว่าอาร์เนอร์ สล็อตนะฮะมันไปในแนวทางที่มันดีนะครับไอ้ส่วนเส้นทางข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ตอนนี้เขามีสื่อมาเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับผลงานการออกสตาร์ทนะครับของทางอาร์เนอร์ สล็อตนะครับใน ทั้งหมดนะครับในทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นถ้วยพรีเมียร์ลีกนะครับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าคาราบาวคัพนะครับที่ลิเวอร์พูลของเราได้ลงเล่นลงไปนะครับเขาบอกว่ามีการ เขาออกมาเปิดเผยนะครับถึงสถิติอันยอดเยี่ยมนะฮะของลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์ สล็อตนะครับในฤดูกาลนี้นะฮะและณตอนนี้เนี่ย นะครับรั้งจ่าฝูงนะอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับสิ่งแรกนะครับการสานต่อเกมรุกนะฮะเขาบอกมาอย่างนี้ว่าตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลนะครับในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตนะฮะมีตัวเลขจังหวะการทำประตูนะครับอยู่ที่ 15.69 ลูกกับการเล่นในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับทำให้ลิเวอร์พูลณตอนนี้นะครับเป็นทีมอันดับ 2 นะครับเป็นรองเพียงแค่อาร์เซนอลนะที่ทำได้ถึง 15.89 ลูกแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับมันก็เลยทำให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยยุคอาร์เนอร์ สล็อตนะครับสานต่อมรดกจากทางเยนคล็อปได้เป็นอย่างดีด้วยนะฮะและหลังจากซีซั่นก่อนลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีตัวเลขจังหวะ ที่น่าทำประตูเยอะที่สุดของพรีเมียร์ลีก ที่จำนวนถึง 93.3 ลูกซึ่งถ้าหากอาร์เนอร์ สล็อตนะครับยังทำให้ทีมของเขาเนี่ยรักษามาตรฐานได้นะครับก็จะมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลนะ กับ ในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตกับยุคของคล็อปเนี่ยนะครับอาจจะพอๆกันหรือว่าดีกว่าเลยด้วยซ้ำนะครับ ทีมที่มีสถิตินะครับที่ ทำจังหวะน่าจะเป็นประตูสูงสุด 5 อันดับแรกนะก็มีอาร์เซนอลเป็นอันดับ1นะลิเวอร์พูลอันดับ2เชลซีเนี่ยมาเป็นอันดับ3นะครับสเปอร์อันดับ4แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอันดับ5นะครับ เจาะกันไปอีกนะครับถึงเรื่องเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับก็ต้องบอกงี้ว่าเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับ ก็ การภายใต้การคุมทีมของทางเยนคล็อปนะครับมีปัญหานะครับในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่ามีค่าเฉลี่ยในจังหวะการเสียประตูมากถึง 1.22 ลูกต่อนัดเลยนะฮะหรือคิดเป็นจำนวนที่ 50.58 ลูกนะครับแถมซีซั่นนี้นะครับแถมซีซั่นที่แล้วเนี่ยคู่แข่งก็ยังมีโอกาสลองยิงใส่พวกเขาถึง 10.9 หนต่อนัดอีกด้วยนะฮะ ในขณะที่ทีมในยุคของทางอาร์เนอร์ สล็อตเองนะครับก็แสดงให้เห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเกมรับนะครับ เหนียวแน่นในช่วง 7 นัดแรกนะครับพวกเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยนะครับในจังหวะการเสียประตูอยู่ที่ 0.74 ลูกต่อนัดนะครับหรือจำนวนรวมอยู่ที่ 6.75 ลูก ซึ่งทำให้ทีมของทางอาร์เนอร์ สล็อตนะครับเป็นทีมที่มีตัวเลขด้านนี้ต่ำที่สุดของลีกในตอนนี้นะครับและเขาก็เปิดเผยมาว่าทีมที่ มีสถิติจังหวะที่น่าจะเสียประตูต่ำที่สุด 5 อันดับแรกนะครับอันดับ1เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะฮะอันดับ2เป็นฟูลแลมนะอันดับ3เป็นทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับอันดับ4เป็นอาร์เซนอลแล้วก็อันดับที่5เนี่ยเป็นทางแอสตันวิลล่านะครับ ไปกันอีกนะครับไปถึงสถิติการผ่านบอลที่มีประสิทธิภาพนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยณตอนนี้นะอยู่เป็นอันดับ1นะฮะมีอยู่ที่ 29.51% เลยนะอันดับ2เนี่ยเป็นเลสเตอร์นะครับอันดับ3เป็นนิวคาสเซิลนะฮะอันดับ4เป็นเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็อันดับ5เป็นวูฟแฮมตัน นะฮะ ทีมที่มีโอกาสที่จะนำบ่อยมากที่สุดนะฮะลิเวอร์พูลก็มาเป็นอันดับ1เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ 58% อันดับที่2เนี่ยแมนซิตี้นะครับ 57% อันดับ3เป็นสเปอร์นะครับ 46% อันดับ4อาร์เซนอล 42% แล้วก็อันดับ5เป็นทางเชลซีนะครับแล้วก็ทีมที่ตามหลังคู่แข่งนะครับ มาเป็น5อันดับแรกในพรีเมียร์ลีกนะฮะอาร์เซนอลเนี่ย 2% ลิเวอร์พูล 3% นะฟอเรสต์ 11 นะครับเชลซี 15 ก็ถือว่าค่าทั้งหมดนี้นะฮะโอเคละเขา เพิ่งรวมได้แค่ต้นฤดูกาลนะครับมันอยู่ไปในแนวทางที่ต้องบอกว่าดีกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับผมไม่ได้บอกว่าคล็อปแย่กว่าสล็อตหรือว่าสล็อตดีกว่าคล็อปไม่ใช่นะครับแต่ณตอนนี้ นะครับต้องบอกงี้ว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะฮะมาเปลี่ยนแปลงนะครับมาแก้ไข ข้อเสียนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเคยผิดพลาดไปในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยให้มันกลับมาดูดีขึ้นนะครับโอเคละมันคือการใช้นักเตะชุดเดิมเนี่ยแหละนะครับในยุคของคล็อปมาด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็แก้สิ่งที่มันผิดพลาดสิ่งที่มันไม่ลงล็อกนะครับต่อกันไม่ติดนะทำให้มันดูดีขึ้นทำให้มันดูเยี่ยมขึ้นนะทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะตอนนี้เนี่ย โอเคต้นฤดูกาลเนี่ยทุกอย่างมันดีแล้วเหลือการบ้านของอาร์เนอร์คือที่เขาบอกกันมาว่า12นัดอันตรายนะที่กำลังจะมาถึงหลังจากจบเกมทีมชาติแล้วก็ช่วง Boxing Day นะครับและอีกปัญหาหนึ่งก็คือการ rotation จะเอายังไงถ้าสมมุติว่ามีปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าอย่าลืมนะครับปีนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งซื้อนักเตะไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเฟเดริโกเคียซ่า นะครับโอเคอาจจะมี ซื้อเยาวชนเชลซีมาซื้อมาบาดาชวิลี่มาแต่2ตัวนี้ไม่ได้เป็นชุดใหญ่อยู่แล้วถูกไหมมาบาดาชวิลี่ก็โดนยืมอยู่นะครับเยาวชนของทางเชลซีก็ เล่นอยู่ในชุด U21 นะครับไม่ได้ขึ้นมานะครับอันเนี้ยมันก็คือการบ้านของทางอาร์เนอร์สล็อตว่าจะแก้ไขมันยังไงนะฮะเรามาคอยติดตามไปเรื่อยๆนะฮะเรามาคอยลุ้นไปเรื่อยๆว่า ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะฮะมันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ ได้อีกไหมนะครับ ปัญหามันยังมีอยู่นะครับแต่ว่ามันลดน้อยลงนะฮะก็ค่อยๆแก้ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปผมว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะฮะคอยเอาใจช่วยด้วยแล้วกันนะครับเอาไปต่อเลยครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ ข่าวนี้ก็อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะเป็นข่าวของการต่อสัญญานะฮะมันก็มีมาเรื่อยๆทุกวันแหละนะเพราะว่าเราก็ต้องติดตามไปเรื่อยๆนะเวลาเนี่ยมันใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้ว ถ้าถึงเดือนมกราคมนะครับ3นักเตะคนสำคัญที่เรายังไม่ได้ต่อสัญญาเขาจะมีสิทธิ์นะไปคุยกับทีมใหม่ได้ทันทีนะครับมันก็เลยต้องติดตามกันไปต่อเนื่องกันเรื่อยๆเลยนะครับข่าว อันนี้เป็นของเวอร์จิล ฟันไดค์นะครับเกี่ยวกับเรื่องสัญญา ฉบับใหม่นะฮะอันนี้เป็นข่าวออกมาจากแต่ทีมทอล์กนะเขาบอกมาว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะครับ เฮดโค้ชของทางลิเวอร์พูลเนี่ยคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญเป็นอย่างมากคนหนึ่ง ในการขยายสัญญาฉบับใหม่ของทางเวอร์จิล ฟันไดค์เนื่องจากว่านะครับเขาเนี่ยได้ทำการยืนยันกับทางสโมสรลิเวอร์พูลไปแล้วว่า เขาเนี่ยต้องการอยากที่จะมีกองหลังรายนี้อยู่กับทีม ต่อไปนะครับการเจรจาระหว่างฟันไดค์กับสโมสรลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอน การดำเนินการนะครับและเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็คาดกันว่านะครับ สัญญาฉบับนี้เนี่ยจะได้รับการสรุป ภายในเร็ววันนี้ด้วยนะครับมีการเปิดเผยออกมาด้วยนะครับว่าสัญญาฉบับใหม่เนี่ยอาจจะทำให้เวอร์จิล ฟันไดค์ได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับจากสัญญาปัจจุบันของเขาซึ่งอยู่ที่ 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อีกด้วย นะฮะ ก็เป็นไปในแนวทางที่ดีนะแต่อันนี้มันคือ การที่เขาเขียนข่าวขึ้นมานะครับอย่างที่บอกนะครับทุกอย่างมันต้องรอสโมสร มาเซ็นสัญญาเขาจริงๆนะฮะแต่เราก็ต้องฟังดูความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะฮะยังไม่อยากให้แบบโอ๊ยเดี๋ยวรอเซ็นทีเดียวนะฮะมันมีข่าวมันก็ต้องเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะครับถ้ามันเป็นเรื่องจริงว่าอาร์เนอร์เนี่ยไปบอกกับทาง สโมสรว่าต้องการฟันไดนะครับซึ่งผมเองเนี่ยตัวผมเองผมก็ยังต้องการฟันไดนะไม่ใช่ว่าต้องการฟันไดคนเดียวก็ต้องการทั้ง3คนนั่นแหละแต่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วว่าฟันไดมีประโยชน์ยังไงนะครับถ้าเขายังอยู่กับทีมต่อไปและผมก็เชื่อว่าค่าเหนื่อย 300,000 มันอาจจะสูงจนเกินไปผมว่าอาจจะไม่ถึงเต็มที่ 270,000 280,000 สำหรับตัวผมนะผมคิดว่า 270,000 280,000 เนี่ยกำลังสวยเลยนะครับ 30,000 ผมว่าสโมสรอาจจะยื่นให้ไม่ถึงแต่ไม่รู้นะก็อาจจะให้เป็นสัญญาฉบับสุดท้ายกับสโมสรก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหม ก็เลยอาจจะให้ไปถึง 300,000 แต่ส่วนตัวผมคิดว่า 270,000 280,000 เนี่ยสวยๆเลยนะครับกำลังดีนะครับเพิ่มขึ้นไป 50,000 ถึง 60,000 ปอนด์นะครับผมว่าฟันไดก็รับได้มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าไม่เพิ่มเลยมันก็เป็นไปไม่ได้มันก็ต้องเพิ่มให้เขาด้วยนะครับอ้าวนอกจากนี้นะครับเวอร์จิลฟันไดนะครับก็ยังมาพูดถึงการได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่พิเศษที่สุดแล้วนะฮะฟันไดเขาให้สัมภาษณ์ไว้อย่างนี้ครับเขาบอกว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมผมเป็นกัปตันทีมคนแรกในยุคจอร์แดนเฮนเดอร์สันและเจมส์มิลเนอร์ยังอยู่ที่นี่ และแน่นอนว่าการได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมเป็นความรู้สึกพิเศษเสมอมาการได้นำทีมลงสนามเป็นความรู้สึกพิเศษมากๆไม่ว่าจะเป็นเกมยุโรปเกมลีกหรือเกมบอลถ้วย แต่เมื่อผมได้รับเลือกให้เป็นกัปตันทีมแล้วจริงๆแล้วมันก็ถือเป็นเรื่องพิเศษ สำหรับผมแล้วเนี่ยการได้เป็นกัปตันทีมของทีมชาติฮอลแลนด์และสโมสรลิเวอร์พูลถือเป็นความฝันอย่างหนึ่งที่ผมทำมันสำเร็จแล้ว บอกตามตรงผมแทบไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยตอนที่ผมยังเด็ก ซึ่งนั่นอาจทำให้มันสวยงามยิ่งขึ้นไปอีกผมรู้สึกโชคดีจริงๆที่ได้รับเลือกเป็นกัปตันทีมของทั้งกับทีมชาติและก็สโมสร ประการแรก และสำคัญที่สุดคุณจะต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันอย่างมาก และนั่นนับว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันไปได้เลยคุณควรยอมรับมันและคุณควรเพลิดเพลินไปกับมัน ผมคิดว่าในสโมสรอย่างลิเวอร์พูลมันเป็นเรื่องปกติมาก แฟนบอลและคนภายนอกต่างคาดหวังให้คุณอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเสมอ และมันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะต้องลงเล่นทุกๆ3วันหรืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้คุณต้องแสดงฝีเท้าออกมาและนั่นคือสิ่งที่ผมสนุกไปกับมัน แต่ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงเซ็นสัญญากับสโมสรด้วยผมต้องการเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในทุกๆเกม เอ๊ะมันมีตรงนี้ด้วยนะฮะแต่ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงเซ็นสัญญากับสโมสรด้วยเห็นไหม นะมันเหมือนจะสื่อไว้ว่าอยากต่อสัญญาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปดูกันนะฮะ อีกประโยคนึงครับเป็นบรรทัดสุดท้ายนะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่าผมต้องการดึงศักยภาพของตัวเองมาให้มากที่สุดและนั่นคือสิ่งที่ผมชอบจริงๆและตอนนี้ผมเองก็กำลังสนุกไปกับมันใช้เวลากับมันให้เต็มที่และสนุกกับมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอ้โห ฟันไดนะฮะก็ออกมาพูด เนาะ ทั้งหมดแหละนะครับเกี่ยวกับการได้เป็นกัปตันทีมของทางลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ทางทีมชาตินะความใฝ่ฝันของเขาเนี่ย ครบ ต้องบอกงี้นะครบนะครับเป็นทั้งสองอย่างเลยกันนะกัปตันทีมชาติด้วยกัปตันของทางลิเวอร์พูลด้วยนะฮะวันคือความภาคภูมิใจของเขานั่นแหละนะและ ผมก็เชื่อว่าเขาเนี่ยนะยังสามารถสวมปลอกแขนไปกับทีมได้อีก2ปีเป็นอย่างน้อยนะฮะก็ภาวนาแล้วกันให้สโมสรลิเวอร์พูลของเราเนี่ยต่อสัญญาทางเวอร์จิลฟานไดค์ออกไปอีกแล้วกันนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ยังไม่จบ เรื่องสัญญานะครับ อีกคนหนึ่งที่ผมขอพูดถึงนั่นก็คือเจ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นเองนะครับเมื่อวานพูดซาร่าพูดฟันไดไปวันนี้มาพูดเรื่องเทรนต์บ้างนะครับต้องบอกงี้ว่า โอ้โหตอนนี้กระแสนะครับในเรื่องของมาดริดที่อยากจะดึงตัวเทรนต์เนี่ยมันเริ่มกลับมาแรงอีกแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นว่ามันใกล้จะถึงเดือนมกราคมแล้วนะครับสื่อต่างๆนานา พยายามเล่นข่าวพยายามโหมนะครับไม่รู้แหละ จะเขียนไว้จะเขียนอยู่ฝั่งมาดริดก็ดีจะเขียนอยู่ฝั่งลิเวอร์พูลก็ดีตอนนี้มันเขียนออกมาหมดนะผมขอนำเสนออันนี้ก่อนละกันเดี๋ยวจะค่อยๆไปเป็นลำดับนะฮะข่าวเทนเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะอันนี้มันมาจาก The Atlantic นะครับเขาเขียนไว้อย่างนี้ว่าแน่นอนว่าชื่อของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยนะฮะอยู่ในอันดับต้นๆเลยสำหรับรายชื่อที่ทางเรอัลมาดริดนะครับอยากได้ตัวไปครองนะครับเพราะด้วยความสามารถประสิทธิภาพอายุและก็เรื่องฝีเท้าผลงานที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษ นะครับและที่สำคัญเลยนะฮะสถานการณ์สัญญาของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยทำให้ได้รับความสนใจอย่างมากนะจากเรอัลมาดริดนะครับนั่นก็คือสัญญามันใกล้จะหมดนะเรอัลมาดริดนะครับได้ทำการศึกษาตลาดซื้อขายและสอบถามเกี่ยวกับเป้าหมายในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างรอบคอบมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะแม้ว่าจะยังไม่มีความคืบหน้าสำคัญใดๆเกิดขึ้นในเวลานี้พวกเขาให้ความสนใจสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาก่อนที่ทางดานิเอลคาบาเคานะครับจะได้รับอาการบาดเจ็บหนักไปด้วยซ้ำพวกเขามีแผนที่จะทำการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่สำหรับตำแหน่งนี้อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว และก็มีรายงานมาด้วยนะครับว่าทางจูดเบลลิงแฮมเนี่ยพยายามพูดถึงสโมสรเรอัลมาดริดและเมืองนี้นะครับ ในแง่ดีนะครับให้กับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ฟังอยู่บ่อยๆด้วยนะฮะนับตั้งแต่ที่เขาย้ายไป ถิ่นเบอร์นาบิวนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนว่าจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนะครับและนอกจากนี้นะครับ ดอนอัสดิชนะครับดอนอัชชิสันนะขออภัยพูดผิดดอนฮัตชิสันนะครับอดีตผู้เล่นของทางลิเวอร์พูลนะครับเขาออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยนะครับควรที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดนะครับเพื่อหาโอกาสในการคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพิ่มเติมนะฮะ ดอนฮัตชิสันเขาพูดไปอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเทรนต์เนี่ยคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลมาแล้วทุกอย่างทั้งพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนลีก FA คัพและก็ลีกคัพนะครับฮัตชิสันเขาบอกว่าการย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับในการหาความท้าทายใหม่ๆและสร้างชื่อเสียงในต่างแดน ที่สเปน เทรนต์จะได้ร่วมงานกับนักเตะระดับโลกอย่างจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุส และคิเลียนเอ็มบัปเป้ซึ่งจะช่วยยกระดับฝีเท้าของเขาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ฮัตชิสันก็ยอมรับนะครับว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยคงไม่อยากเห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนย้ายออกจากทีมแต่เชื่อว่านะครับเทรนต์เนี่ยยังมีเวลาที่จะกลับมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ได้เสมอหลังจากประสบความสำเร็จกับทางเรอัลมาดริดนะฮะ ฮัตชิสันก็พูดอย่างนี้ครับเขาบอกว่าผมเข้าใจว่าแฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยคงจะเสียใจหากว่าเทรนต์เนี่ยย้ายทีมแต่เขายังหนุ่มและตัวเขาเนี่ยยังมีเวลาอีกมากที่จะกลับมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้ ในอนาคตข้างหน้า นะครับอย่างไรก็ตามนะครับยังมีความชัดเจนว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะจะยังตัดสินใจ อย่างใดนะครับยังไม่มีความชัดเจนขออภัยว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนจะตัดสินใจแบบไหนนะครับว่าจะย้ายหรือจะอยู่ต่อนะนอกจากดอนฮัตชิสันนะครับยังมีเอียนไรท์นะครับแล้วก็ลอยคีนด้วยนะ เขาออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ในการย้ายไปยังเรอัลมาดริดด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่ามันจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดนะสำหรับการย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเอียนไรท์เขาพูดไปอย่างนี้เขาบอกว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยประสบความสำเร็จทุกอย่างแล้วกับสโมสรลิเวอร์พูลทั้งในลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวิลด์คัพ คลับเวิลด์คัพคาราบาวคัพและ FA คัพเขาทำทุกอย่างเพื่อสโมสรในวัยเด็กของเขาหมดแล้ว แต่จากสถานการณ์ของเขาในตอนนี้เนี่ยฝ่ายบริหารทำไมถึงยอมให้เขาอยู่ในสัญญาปีสุดท้ายได้ล่ะทำไมพวกเขาไม่ต่อสัญญากับเขาตั้งแต่เมื่อ2ปีก่อนแล้วมันเป็นเรื่องบ้าบอคอแตกมากจริงๆลอยคีนผมคิดว่า รอยคินพูดนะครับเขาพูดว่าผมคิดว่าเขาควบคุมเรื่องนั้นทั้งหมด ขออภัยเขาควบคุมเรื่องทั้งหมดนั้นได้ดีเลยคุณคงคิดว่าลิเวอร์พูลกำลังพยายามจะเซ็นสัญญากับเขาให้ได้โดยเร็วที่สุดแต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นเขาก็คงต้องออกจากลิเวอร์พูลไปแบบฟรีเอเย่นและที่เดียวที่เขาสามารถจะไปได้นั้นก็คือการเล่นต่างประเทศและถ้าหากเป็นเรอัลมาดริด ใน ปลายทางของเขาก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาเลยทีเดียว นะฮะ ทั้ง3อดีตนักฟุตบอลนะฮะไม่ว่าจะเป็นดอนฮัชชิสัน รอยคีน และเอียนไรท์นะครับ ผมเนี่ยมีความคิดเดียวกับเอียนไรท์เลย คือ ทำไมมึงไม่ต่อตั้งแต่2ปีที่แล้ว เอียนไรท์พูดถูกมากครับพูดได้โดนใจผมมากว่า เฮ้ยนักเตะ อายุเท่าเทรนต์ฝีเท้าแบบนี้ การเล่นแบบนี้ทำไมมึงไม่ต่อตั้งแต่2ปีที่แล้วมึงปล่อยให้สัญญามันเหลือปีเดียวได้เอียนไรท์พูดถูกมากๆผมว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนก็คิดแบบนี้ว่ามึงปล่อยให้เทรนต์หมดสัญญาได้ไง ฟานไดค์ซาร่าอันนี้ผมไม่ติดเพราะว่าอายุคือเลข3แต่เทรนต์เนี่ย25ไปปล่อยได้ยังไงให้สัญญาอยู่แบบนี้แล้วโหการไปแบบฟรีเอเย่นเนี่ยมันโคตรน่าเสียดายนะผมจะบอกให้ มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับแล้วนักเตะเองก็ไม่เคยงองแงไม่เคยที่จะบอกว่าผมขอย้ายทีมนู่นนี่นั่นไม่ปริปากพูดสักคำนะฮะแต่ว่าเนี่ย อันเนี้ยมันสมควรที่จะตำหนินะครับเกี่ยวกับบอร์ดบริหารหรือว่าคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญานักเตะเนี่ยคุณไปปล่อยได้ยังไง เนี่ยเรื่องเนี้ยผมไม่โอเคนะครับก็ภาวนาอยู่ว่าต้องต่อให้ได้นะเทรนต์เนี่ยจริงๆอะเทรนต์เนี่ยมันคือเบอร์แรกเลยที่เราต้องต่อให้ได้ นะครับมันคือเบอร์แรกเลยเพราะว่าอายุเขายังน้อยเรายังใช้งานเขาได้อีกตั้งหลายปีครับ7ปีผมบอกเลยเป็นอย่างน้อยอ่ะ ตอนนี้25เอา7ปีอ่ะ7ปี32 30 31ก็ยังเล่นได้ นะครับ ยังใช้ได้อีกเยอะทำไมถึงไม่ต่อไปห่วงอะไรเรื่องค่านงค่าเหนื่อยมันไม่ต้องห่วงแล้วครับมันค่อยๆขยับไปสิเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับแล้วที่มีข่าวว่าจะถึงเป็น 300,000 ผมว่าไม่ถึงหรอกนะครับไม่ถึงหรอกมันก็ต้องมีหลัก2แหละนะครับก็ต้องค่อยๆขยับคุยกับนักเตะมันไปแล้วผมก็เชื่อว่านักเตะมันก็พร้อมที่จะต่อนะครับอ่ะเมื่อกี้พูดเกี่ยวกับฝั่งที่จะย้ายไปทางเรอัลมาดริดแล้วใช่ไหมของเทรนต์นะครับคราวนี้ มาพูดถึงฝั่งที่เขาเขียนถึงลิเวอร์พูลบ้างนะครับอันนี้มาจากฟุตบอลอินไซด์นะครับเขาบอกมาอย่างนี้นะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมีความก้าวหน้าในเรื่องการขยายสัญญา กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มากยิ่งขึ้นแล้วในตอนนี้ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับการเจรจาหยุดชะงักลงไปเนื่องจากว่า ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ ทั้งสโมสรและก็ทางนักเตะนะครับ ยังหาข้อสรุปที่มันลงตัวไม่ได้นะครับแต่ว่าล่าสุดมีรายงานออกมานะครับว่าข้อเสนอที่สโมสรลิเวอร์พูลยื่นให้พิจารณานั้นนะครับคือยื่นให้ใหม่นะดูเหมือนว่าจะได้รับความพึงพอใจอย่างมากเช่นเดียวกัน ความชัดเจนในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์น่าจะมีให้เห็นบ้างหลังจากจบสัปดาห์การแข่งขันทีมชาติในครั้งนี้ มันมีข่าวอย่างนี้มันก็พอกระชุ่มกระชวยหัวใจแฟนบอลหน่อยนะครับเริ่มขยับเริ่มโอเคมีความพึงพอใจนู่นนี่นั่น ถือว่าโอเคเลยเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับยังไงก็ขอให้มันเป็นจริงในฝั่งที่เขาเขียน มาถึงลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับว่าสัญญาเนี่ยนะมันคืบหน้าและมันดูดีและมันนู่นนี่นั่นและนะฮะรีบทำครับก่อนที่นักเตะมันจะ ใจมันจะเขว รีบทำก่อนที่นักเตะมันจะโดนสื่อนะครับที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์หรือว่าสื่อที่พยายามโน้มน้าวให้นักเตะย้ายทีมนะครับรีบทำซะก่อนที่นักเตะจะไปดูพวกนั้นแล้วใจมันไม่อยู่กับแอนฟิลด์แล้วมันไม่อยู่กับ เมืองลิเวอร์พูลแล้วมันจะไปอยู่กับที่เมืองมาดริดอันเนี้ยมันจะคือปัญหาแล้วผมว่ามันเป็นปัญหา ใหญ่มากนะสำหรับลิเวอร์พูลถ้ากับการที่ต้องเสียเทรนต์ไปแบบ free agent นะครับถ้าจะเสียจริงๆผมว่ามันต้องมีเงินเข้ามา มันเสียฟรีแบบนี้มันเป็นอะไรที่ไม่โอเคมากนะครับผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับการ ต้องเรื่องเงินกับสโมสรอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนแต่มันเสียความรู้สึก นะครับ ในการที่สโมสรเนี่ยไม่ได้เห็นความสำคัญของทางนักเตะอันนี้ผมมองแบบนี้เลยนะ นะครับไงก็ช่วยกันภาวนาแล้วกันนะว่าให้สัญญาฉบับใหม่ของเทรนต์เนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็นักเตะพึงพอใจกับสัญญาที่จะได้รับ ในฉบับใหม่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับโอ้โหวันนี้ พูดถึงแค่นักเตะแค่พูดถึงนักเตะ2คนกับผู้จัดการทีมนะฮะอันนี้ก็โอ้โห รอไป20กว่านาทีแล้วนะครับก็ครบถ้วนแล้วนะฮะใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางสถิตินะครับการคุมทีมของทางอาร์เน่อ สล็อต เรื่องสัญญาฟันไดหรือว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเองนะครับถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างบอกกันมาหน่อยแล้วกันนะครับว่าคุณได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงพิมพ์มาบอกกันหน่อยแล้วกันชมจบแล้วนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามได้ทั้ง2ช่องทางนะครับแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับชื่อ พอดวากโลน พิมพ์เป็นภาษาไทยชื่อเดียวกันเลยนะครับไปกดติดตามได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากทุกท่านมาติดตามชมนะครับกับช่อง พอดวากโลน วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ